อยากได้คีย์บอร์ดกับเมาส์ที่มันเสียงเงียบ เงียบที่ผมหมายถึงนี่คือมันพิมพ์แล้วมันเงียบ คลิกแล้วก็เงียบด้วยนะครับผม แต่ 2 รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็น combo ที่ให้เสียงแบบเงียบจริงๆ กับเมาส์ EGA M16 และคีย์บอร์ด EGA K11 ครับ คีย์บอร์ดรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นปุ่มยางนะครับผม พวกปุ่มยางเนี่ยเราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับว่ามันจะให้เสียงที่ไม่clicky เท่าพวก Mechanical Keyboard คีย์บอร์ดปุ่มยางเนี่ยข้อดีคือเสียงมันเงียบแน่นอนอยู่แล้วนะก็เรื่องของปุ่มเนี่ยรุ่นนี้เขาให้มาแบบ full size เลยนะครับ ครบทุกปุ่มเลยใครอยากใช้numpad เนี่ยเขามีให้หมดเลยเชื่อมต่อแบบ USB plug and play เสียบแล้วใช้งานได้เลย อยากได้คีย์บอร์ดเสียงเงียบรุ่นนี้เลย K11 ส่วนเมาส์เสียงเงียบตอนนี้มีแค่รุ่นเดียวก็คือ EGA M16 ตัวนี้ล่าสุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับ Dual Mode นะตัวนี้เชื่อมต่อแบบไร้สายได้นะครับผม 2.4 GHz แล้วก็บลูทูธนั่นเองนะครับ แล้วเสียงคลิกนี่คือแบบเงียบมากเลยนะครับผมตัวนี้ถ้าอยากได้ความเงียบนั่งทำงานหรือว่าเล่นเกมทั่วไปอะไรอย่างนี้นะครับสองรุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ EGA M16 และ EGA K11 จัดไปพี่ชายในเจล